อย่างนั้นการที่พวกเราสร้างบุญสร้างกุศลนี้มันจึงรวมลงที่ใจรวมลงที่ใจโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวไม่ได้รวมลงที่อื่น ทานบารมี ทานบารมีเมื่อเกิดเนี่ย ทำให้ใจมีความเมตตา ศีลบารมีเมื่อเกิดทำให้ใจมีความเมตตา เนกขัมมะบารมีเมื่อเกิดทำให้ใจมีความเมตตา มันจะต่อกันบารมีสิบนี้มันจะรวมอยู่ที่เมตตาตัวนั้น เป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าเมื่อพวกเธอรักษาศีลแล้วพวกเธอจะไม่มีความเมตตาเพราะศีลตอนนั้นบ่งบอกแล้วศีล5ก็ตามศีล8ก็ตามศีล10ก็ตามศีล221ก็ตามก็บ่งบอกแห่งคุณงามความดีทั้งนั้นย่อมที่จะมีความเมตตา ครอบไว้เคลือบไว้อยู่ตลอดเวลา พวกเธอจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามจะแผ่เมตตาไม่แผ่เมตตาก็ตามหากเป็นอัตโนมัติของมันอยู่ในนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่คือภาคปฏิบัตินะ เนี่ยพอเรามารู้มาเห็นโอ้มันอยู่ที่ความเมตตาเนี่ยทานบารมีก็เกิดจากความเมตตาถ้าไม่มีความเมตตาจ้างก็สร้างทานบารมีไม่ได้ ศีลบารมีก็เฉกเช่นเดียวกันเนกขมะบารมีก็เฉกเช่นเดียวกันปัญญาบารมีก็เฉกเช่นเดียวกัน เนี่ย วิริยะบารมีก็เฉกเช่นเดียวกันขันติสัจจะ อธิฐานบารมีก็เฉกเช่นเดียวกัน ย่อมที่จะมีเมตตาบารมีตัวนี้เข้าไป เม้นใจวางกลางเป็นอุเบกขา ย่อมที่จะมีเมตตาตัวนี้เคลือบอยู่ตลอดตลอด ลองพิจารณาดูที่ลองปฏิบัติดูที่แล้วพอเราจะเข้าใจเองนี่หลวงปู่พูดถึงภาคปฏิบัตินะ มันจะเสมอกันไปหมดเสมอกันไปหมดอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ ถ้าไม่มี ความเมตตาเข้าไปนี่ บุคคลคนนั้นก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ก็เป็นพวกอลัชชีดิลถีนอกรีดนอกรอยทำลายศาสนา เหมือนที่เราเห็นทั่วโลกดินแดนนั่นผู้ที่ขาดความเมตตาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองถ้าไม่มีความเมตตาก็เป็นเปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉานนี่ลองพิจารณาดูที่เป็นเหมือนพวกเปรตพวกอสุรกายมันไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ต้องมีความเมตตาจึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองถ้าไม่มีความเมตตาก็เปลี่ยนเป็นสักแต่ว่าเปรต ที่ ลักษณะ จิตเป็นเปรตไง แม้ร่างเป็นมนุษย์ก็ตามแต่ว่าใจมันเป็นเปรตจิตมันเป็นเปรตร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตนั่นแม้จะโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมันก็เป็นเปรตอยู่เท่าเก่ามันเพราะว่าไม่ยอมปรับสภาพให้จิตให้ใจมันมีความเมตตา ถ้าความเมตตาไม่มีแล้วจ้างก็ไม่สามารถสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการสร้างบุญกุศลหรือสร้างบารมี10หรือ30ทัศของพระพุทธเจ้าได้เลย ต้องมีความเมตตาตัวนั้นเกิดซะก่อนจึงจะสามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่พูดถึงความเมตตาในธรรมนะไม่ใช่พูดถึงความเมตตานอกธรรมนอกวินัยนะ ผู้นั้นจะดิ่งในการสร้างบารมีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ดังที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาไงไม่งั้น ช่วงที่เราประพฤติปฏิบัติเราไม่ค่อยๆลด การทำปาณาติบาตลงและจนไม่ทำการปาณาติบาตอีก ถ้าใครมีทิฏฐิมานะตัวนี้ ผู้นั้นยังไม่เดินผู้นั้นไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลยแม้นบวช100 พรรษาก็ตามล้านพรรษาก็ตามนี่พูดให้ฟังตรงๆนะ นี่พูดถึงว่าเมตตาบารมีตัวนี้มันจะครอบไปหมด ถ้าไม่มีความเมตตามันก็ทานบารมีไม่เกิดนะลูกนะคือไม่อยากจะทานเลย อย่างนั้นทานบารมีหรือในบารมี10 อย่างนี้ก็ต้องรวมกันอยู่ที่เมตตาบารมี อันนี้พิจารณาไตร่ตรองดูแล้วจึงเทศให้ฟังนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังด้วยความเป็นจริงย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น